สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นล่าง ประจำงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีจากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเราขอบคุณมากค่ะ สำหรับคลิปนี้อาจารย์จะตามสูตรเด่นล่าง เด่นล่างนี่ตามจริงมีหลายสูตรนะคะ เด่นล่างก็มีความหมายเหมือนกันนะตัวไหนที่มาเยอะๆตัวนั้นอาจจะเดินนะคะ มาดูเด่นล่าง A1 ก่อนนะคะ อาจารย์วางไปให้บ้างแล้วนะคะอยู่2สูตรด้วยกัน เดี๋ยวนี้เรามาเพิ่มแนวทางของเด่นล่างเพราะเราเพิ่งเรียนไปเด่นล่าง2สูตรนะที่ผ่านมาแบบ4ตัวชุดหนึ่งแบบ3ตัวชุดหนึ่งแล้วก็2ตัวล่างแบบชุดเดียวนะคะแล้วก็มีแต้มล่างนะคะแล้วก็ครบล่างระยะยาวคราวนี้เรามาเรียนเด่นล่างกันเพิ่มเติมอีก1สูตรนะ ตัวสูตรนะเราใช้ หน่วยบนบวกหน่วยบนหรือว่าเราใช้หน่วยบนคูณ2ก็ได้ตรงนี้ แล้วก็บวกกับ10ล่างบวกหน่วยครั้งที่3มีค่าเท่ากับ x บวก1บวก1บวก1มีอยู่ทั้งหมด4ตัว อาจารย์เปิดใบตรวจก่อน แป๊บนะ งวดที่ออก77เราจะย้อนไป1งวดใช้งวดที่ออก58คำนวณแล้วก็จะออกมาที่77หน่วยบนเลข6 6นะคูณ2เลย6 2เป็น12เอามาคูณกันเลย แล้วก็10ล่างเลข5แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข8ทำการบวกกัน2กับ8เป็น10เป็น15ได้5 6 7 8ออก7 7ต่อไปงวดที่2เปิดใบตรวจมาที่77หน่วยบน8 8 2เป็น16 10ล่าง7แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข0 6กับ7เป็น13 0ไม่มีค่าตัดไป3 4 5 6ออก6 1 ต่อไปงวดที่3หน่วยบนงวดที่ออก61เลข6 6คูณ2เป็น12 10ล่าง6แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข9 6กับ9เป็น15 5กับ2เป็น7 7 8 9 0ออก8 7อ้าว2ตัวนี้เลย8 7ต่อไปงวดที่4งวดที่ออก8 7หน่วยบน8 2เป็น16 10ล่างเลข8แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข หน่วย ครั้งที่3จริงๆเป็นเลข1นะเนี่ย เป็นเลข1นะ อาจารย์มาดูหน่วยครั้งที่4นะ แก้ไขก่อนนะ14ก็เป็น15ได้5นะ6 7 8 5 6 7 8อ้าว หน่วย8 2 16 10ล่าง8แล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข1นะ14เป็น15 5 6 7 8ออก3 7เข้าอยู่นะ ต่อไปเนาะ งวดที่5ทำต่องวดที่ออก3 7หน่วยบน5 2เป็น10 10ล่าง3หน่วยครั้งที่3เลข9 0 3 9เป็น12 2 3 4 5ออก2 2ต่อไปงวดที่6งวดที่ออก2 2หน่วยบนนะเลข2 2 5 2เอา2 2เป็น4เนาะ10ล่างเลข2แล้วก็ หน่วยครั้งที่3เลข7 4กับ2 6 6กับ7เป็น13 3 4 5 6ออก5 2ติด1ตัว ต่อไปนะ งวดที่7เลยงวดที่ออก52หน่วยบน52เป็น10แล้วก็10ล่าง5หน่วยครั้งที่3เลข4 0 5 4ก็เป็น9 9 0 1 2ออก16ต่อไปงวดที่8งวดที่8งวดที่ออก16หน่วยบน6 2เป็น12 10ล่าง1หน่วยครั้งที่3เลข8เป็น10เป็น11 1 2 3 4ออก02ติด1ตัวอยู่นะเห็นไหมคะ ถึงเป็น04ก็ยังติดอยู่นะคะ04ก็ได้นะ แต่มันออก02แต้มมันหลุดนะคะท่านผู้ชมถ้าแต้มไม่หลุดนะต้อง04เลยเนาะ เพราะเราได้เลข0ตัวเดียวนะ0จะ0อะไรแค่นั้นนะ ตามนี้เลย ตัวคู่ของตัวเด่นที่ติด0นะมันจะเป็น0กับ9มาตัวหนึ่งนะอาจารย์ฟันมาที่เลข0เพราะว่า9มันไม่มีใช่ไหม9มันดับ2สูตรเลย สูตรระยะยาวก็9สูตรปกติก็9มันก็เอาอยู่เนาะก็เลยมาที่เลข0งวดนี้อาจารย์กลัวสูตรตรงนั้นน่ะอาจารย์คำนวณแล้วได้เลขอะไรรู้ไว้ในใจก่อนนะอาจารย์กลัวว่ามันจะหลุดจริงๆเลยนะมันเดินมาประมาณ 7-8 งวดนะ โอ้ งวดนี้นะอาจารย์ก็ยังแบบคิดอยู่นะจะทำยังไงดีเนาะ จะใช้หรือไม่ใช้ อาจารย์ก็คิดว่าไม่น่าใช้นะน่าจะหลุดนะความรู้สึกมันบอกแบบนั้นนะคะ ก็ สูตรนี้อาจารย์คิดว่าน่าจะเข้าต่อนะงวดที่9เลยนะเรามาคำนวณต่อเลยนะ งวดที่9ออกมาที่02ใช่ไหมมีหน่วยบนนะเลข2 2 2เป็น2 2เป็น4เนาะ แล้วก็10ล่างออก02ก็เอาเลข0มา แล้วก็หน่วยครั้งที่3 6 6 2ก็เอาเลข2มาทำการบวกกันเลย3ตัวนี้4 0 2ก็เป็น6 6แล้วเดินไปเลย6 7 8 9 4ตัวนี้ต้องเดินนะคะต้องเดิน อาจารย์มั่นใจนะว่าเดินต่อแน่นอนนะคะแต่ว่าจะเป็นตัวไหนเท่านั้นนะ มันมีสูตรลักษณะแบบนี้อยู่ด้วยกันทั้งหมด 4-5 สูตรเลยนะที่เป็นแบบ4ตัวเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์จะเทียบแล้วทำเป็นตารางให้นะคะ ตอนนี้เราได้ไปแล้วนะ2สูตร มันยังคงมีตัวชนอยู่ประมาณ2ตัวนะคะก็คือ2ตัวนี้น่าจะเดินนะ2ตัวแบบถ้าเป็น4ตัวเท่ากันนะ อันนี้เป็น A1 แล้วจะมี A2 นะคะ และสูตรปกติ เดี๋ยวจะตามด้วย A2 เดี๋ยวอาจารย์ทำตารางให้เนาะ มันจะเป็น 6 4 7 0 เนาะ สูตรปกตินะ 6 4 7 แล้วก็ 0 เดี๋ยวไปดู A2 อีกครั้งหนึ่งนะ 6 4 7 0 เนาะ 6 มีนะคะท่านผู้ชม 7 มีนะ 8 9 นี่ไม่มี เพราะฉะนั้นมันต้องติด2ตัวนี้แน่นอนละ 6 กับ 7 ก็จะเป็นเขาเรียกอะไร เด่นล่างเนาะที่เราจะคัดไว้นะ แล้วมาดูปักหลักอีกทีหนึ่ง อาจารย์คิดว่างวดนี้มีลุ้นเลยนะคะท่านผู้ชม ตั้งใจเรียนให้ดีนะคะ ตั้งใจ เดี๋ยวอาจารย์จะไล่ให้ เดี๋ยวทำตารางอีกทีหนึ่ง เพราะความแม่นยำของตัวเลขเนาะ ของตัวเลขที่เราคิดว่ามันน่าจะเดินนะ 6 4 6 4 7 0 เดี๋ยวค่อยไปทำตารางเป็นล็อกล็อกล็อกให้นะ เดี๋ยวเราไปเรียนอีกหนึ่งสูตร เดี๋ยวเวลาที่เหลืออยู่ตรงนี้นิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะดูกำลังวันให้นะ เมื่อที่จะออกครั้งต่อไปนี่ก็คือวันที่1เนาะ เดี๋ยวดูตรงนี้นิดหน่อย 972 ใช่ไหม 972 ไม่มา 02 ก็ไม่มา หายว่าไปหมดเลยเนาะ คิดว่าจะเดินเลข8ก็ไม่เดินนะตัวเนี้ย ออก 972 อาจารย์ไปดอยสะเก็ดนะคะ ไปเขาเรียกอะไรคะ ไปส่งเพื่อนเนาะ ไปสวรรค์นะคะท่านผู้ชม เลขฝาโลงนะ 973 นะ อาจารย์ก็ลองกดไปดูนะ 973 โหออก 972 เนาะ แล้วก็ 02 นี่ก็มีเพื่อนที่เดินทางไปด้วยก็โดนนะที่ 02 อาจารย์นี่หยิบมาที่ 04 เลยนะ 04 กดหนักไป 04 เลยออก 02 อันนี้ 972 นะ อาจารย์เล่นไปที่เสี่ยงไปที่ 973 โอ้โห อันนั้นที่ดอยสะเก็ดนะคะ ที่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ปีนี้อาจารย์ก็เดินทางไปเที่ยวที่ดอยอ่างขางนะคะท่านผู้ชม จากดอยสะเก็ดก็ขึ้นไปที่ดอยอ่างขาง โห อากาศเย็นสบายนะ ไปพักผ่อนสมองแล้วก็ชาร์จนะ ชาร์จแบตเตอรี่มาเต็มเลยนะคะ สำหรับงวดนี้เต็มที่เลยนะคะ อาจารย์ตั้งใจนะคะที่จะทำงานนะคะ ให้กับ FC ของทางช่องอย่างเต็มสุดความสามารถเลยนะคะ งวดนี้ นี้เรามาดูต่อมามันจะเป็นวันที่1นะคะ 1 มกราแล้วก็กุมภาเนาะ แล้วก็ปี 69 ปี 2569 6 กับ 9 นี่เป็นเลขตัวเดียวกันนะ ถ้าม้วนไปม้วนมา งวดนี้นะบีอาจจะเป็นผู้โชคดีนะสำหรับช่อง Me De Channel ขอให้เป็นแบบนั้นนะคะ ขอให้ FC ของทางช่องนะไปหยิบจับลอตเตอรี่นะ ตลอดทั้งปี 69 ขอให้มี FC นะได้รางวัลที่ 1 ไปเลยแล้วกันเนาะหยิบไปหยิบมาขอให้เป็นรางวัลที่ 1 ไปเลย ทีนี้ถ้าเป็นวัน1กุมภาอาจารย์เปิดนิดนึงนะ1กุมภา เดือนนี้มันเดือนมกราคมมี31วันถ้าเป็นที่1กุมภาจะตรงกับวันอาทิตย์นะคะ31วันเสาร์1ก็เป็นวันอาทิตย์ ปกติเวลามันหลุดไปนะกำลังวันมันจะชอบกลับมาเข้านะอย่างเงี้ยเห็นไหม หลุดเนี่ย หลุดไป เนี่ยหลุดตลอดเลยนะแล้วก็กลับมาเข้า2อันเลยเห็นไหม เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยเข้า5 8 9 5แล้วก็5 2เลย หลุดก็คือหลุดนะคะท่านผู้ชมวันอาทิตย์นะ อาทิตย์ก็คือ1 8 4โอเค1 8 4อาจารย์ดูนิดนึง อมตะตลอดชีพบนนะเข้ามาทั้งหมด3งวดติดกันแล้วนะคะแล้วก็เข้าตัวเดียวเลยคือตัวตรงกลางนะ ของบนนะอมตะตลอดชีพของบนนะเข้าตรงกลาง เข้ามาทั้งหมด3งวดติดเลย แล้วงวดนี้อาจารย์ก็คิดว่าน่าจะใช่ด้วยนะคะ น่าจะเข้าต่ออีกงวดหนึ่งอาจจะกลายเป็นตัวเลขวิ่งตัวเดียวเลยก็ได้นะ กำลังจะเป็นส้มหล่นนะคะของบนนะ ส่วนเลขวิ่งเงินล้านดูได้ทั้งบนและล่างนะ ก็ เข้าบนติดกันมาติดมันกันมา2งวดนะคะท่านผู้ชม ก่อนหน้านั้นมันหลุดนะหลุดทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วก็เข้าบน2งวดติด แล้วงวดนี้ก็ ไม่ทราบจะติดตัวไหนอยู่นะของบนนะ วิ่งเงินล้านเนาะ อันนี้184นะอาจารย์คิดว่าน่ามีล่างนะ น่ามีล่าง1ตัวในนี้ ส่วนบน184ไม่แน่เนาะเพราะว่ามันออกบนล่างมา เนี่ย5เนี่ยนะ5บน5ล่าง6บน6ล่างแล้วก็2บน2ล่างเลยคือเข้า บนล่างตัวเดียวกันหมดเลยนะคะอาจารย์ก็ เฉพาะดูแบบนี้นะชอบเลข8ก่อนนะคะท่านผู้ชม จะเป็น8บน8ล่างหรือไม่นะคะงวดนี้นะ8จะบนจะล่างเลยนะคะแต่อาจารย์คิดว่าล่างอ่ะ ติดแน่นอนนะคะเพราะว่าล่างมันจะมีต้องเป็นเลขสูงกับสูงหรือว่าต่ำสูงถ้าต่ำต่ำหมายถึงว่าเลข1ถึงเลข5เนี่ย1 2 3 4 1 1 0 1 2 3 4ใช่ไหมตั้งแต่0เดี๋ยวอาจารย์ดูนี่นะ ตั้งแต่ 0 1 2 3 4 จับไขว้กันนะในนี้ไม่ถูกแน่นอนนะคะแต่ถ้าเป็น เลขสูงกับเลขต่ำหมายถึงว่า0ถึง4จับกับ5ถึง9ไขว้กันถูกหรือว่า5ถึง9ไขว้กันเองในจำนวนนั้น ก็ถูกนะคะบนล่างนะ ล่าง ถ้าใครเล่นนะตั้งแต่เลข0 1 2 3 4ไขว้กันนะ ไขว้กันเองนะในเนี้ย ไม่ถูกนะคะท่านผู้ชม ไม่ถูกชัวร์เลยนะ แต่ถ้าเป็น0 1 2 3 4นะแล้วก็จับกับ5 6 7 8 9นะนี่ สองอันนี้ไขว้กัน มีโอกาสถูกนะ หรือ5 6 7 8 9อยู่ในนี้เลย อยู่ใน5 6 7 8 9นี่ไขว้กันนะ ไขว้กันก็ถูกนะคะคือแบบนี้ อาจารย์คิดว่าถ้าใครจับเนี่ยในจำนวนเนี้ย ไขว้กันนะล่างนะ เนี่ย4 3 2 4 3มันเนี่ยไม่ถูกนะคะไม่ถูกชัวร์แต่ถ้าอันนี้ เอาอันนี้มาจับกับสูงสูงนี่มีโอกาสถูกหรือว่าไอ้พวกสูงสูงด้วยกันเนี่ย จับกันเองนะไขว้กันเองก็ถูกนะ มีสองอันนี้เท่านั้น สำหรับเขาเรียกอะไร นักล็อกหวยด้วยทั้งหลายนะคะที่ชอบเขาเรียกอะไรคะ จับหวยอ่ะ อาจารย์พูดไม่ถูกนะ ก็ถ้าเขาเล่นกันมาเลขเหล่านี้จับไว้ได้นะคะก็คือเลขต่ำๆเนี่ยจับไขว้กันมาอย่างสมมติว่าเขาเล่น1 4เนี่ย2 4 0 4 3 4หรือว่า2 1 2 3 3อะไรแบบนี้นะไขว้กันก็ เขาเรียกอะไรวะดึงไว้ได้อะไรแบบนี้นะแต่ถ้าอย่างนี้นะอย่านะคะท่านผู้ชมมีโอกาสเสียวนะ เลขมันจะต้องสูงกับต่ำหรือว่าสูงกับสูงสูงสูงกับสูงต่ำแต่ถ้าต่ำๆไม่ถูกนะนี่อาจารย์อธิบายแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นก็ตามนี้เลย เดี๋ยวมีอีกหนึ่งสูตรนะแล้วจับไขว้กันแล้วเดี๋ยวเอาตรงนี้มากระทบให้ด้วยนะ มันจะมี A1 A2 นะแล้วก็สูตรธรรมดาปกติทั่วไปนะลองเทียบดูรู้สึกว่ามันกำลังเดินดีเลยละกดติดตามไว้นะคะท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะกำลังวันนั้นอาจารย์คิดว่าเข้าแน่นอนสำหรับงวดนี้นะงวดที่แล้วกำลังวันหลุดไปเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ